โยมทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมที่ข้าพเจ้าน้อมนำมาเทศในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้ล้วนเป็นของที่ยืมมา มิใช่ของ ที่เราครอบครองแท้จริง ร่างกายนี้ที่เราคิดว่า เป็นของเรานั้นเป็นเพียงสิ่งที่เราได้มาจากบิดามารดา และจากกรรม ดีชั่วในอดีตของเรา หากร่างกายนี้ไม่ถูกทำลายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรืออายุขัย ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องคืนให้กับธรรมชาติในที่สุด เราหายใจเอาลมหายใจเข้ามาในร่างกายทุกลมหายใจเข้า และลมหายใจนั้นเองก็เป็นสิ่งที่เรายืมมาจากโลกใบนี้ เราไม่อาจครอบครองลมหายใจนี้ได้ตลอดไป เมื่อถึงเวลาที่กำหนดลมหายใจก็จะหยุดลง และเราจะต้องคืนมันไป เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ เวลาก็เป็นสิ่งที่ยืมมาเช่นกัน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เวลาในแต่ละนาทีก็ไหลผ่านไปโดยไม่หยุดหย่อน ไม่มีใครสามารถหยุดเวลาหรือยืดเวลาให้นานขึ้นได้ เวลานั้นไม่ใช่ของเราเราเป็นเพียงผู้ยืมเวลาเพื่อใช้ดำรงชีวิตอยู่เท่านั้น บ้านเรือนทรัพย์สมบัติเงินทองก็ล้วนแต่เป็นของที่ยืมมา ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้เมื่อจากโลกนี้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นเพียงของที่เรายืมมาใช้ชั่วคราว เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งหมดอายุหรือหมดประโยชน์ เราก็ต้องคืนมันไปสู่ผู้ให้ยืมไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือผู้คนรอบข้าง โยมทั้งหลาย ในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อันทุกขังคือความไม่เที่ยงแท้ ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นธรรมดาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนถาวร สิ่งที่เรายึดถือถือเป็นตัวตนหรือทรัพย์สมบัตินั้นก็เป็นเพียงภาพลวงตา เพราะทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อใจเราเข้าใจในความจริงนี้แล้ว ใจจะเริ่มปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด แม้สุขก็ไม่หลงไหลจนตาบอด แม้ทุกข์ก็ไม่ติดข้องจนหวาดกลัว เราจะดำเนินชีวิตอย่างสงบและเบิกบาน พร้อมกับมีเมตตาต่อทั้งตนเองและผู้อื่น การรู้ว่าทุกอย่างเป็นของที่ยืมมา เป็นหลักธรรมที่สอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง เราจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน จะใช้เวลาให้คุ้มค่า จะไม่เก็บกักความรู้สึกแค้นเคืองโกรธเกลียด จะไม่ยึดติดกับทรัพย์สมบัติหรือแม้แต่ร่างกายของตนเอง เมื่อเกิดความเข้าใจนี้แล้ว ใจจะสงบเย็น เหมือนน้ำในบ่อที่นิ่งไม่หวั่นไหวตามลมพายุ แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความมั่นคงในใจ ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โยมทั้งหลาย ในชีวิตนี้เราทุกคนได้รับโอกาส โอกาสในการสร้างบุญกุศล โอกาสในการทำความดี โอกาสในการรักและให้ความเมตตา โอกาสในการปล่อยวางกิเลสตัณหา โอกาสในการเข้าใจความจริงของธรรมชาติ จงใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความโกรธความโลภความหลงครอบงำจิตใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะเป็นบ่วงที่พันธนาการเราไว้ และเมื่อเรายึดติดเราก็จะเป็นทุกข์ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า จิตใจของเราเปรียบเสมือนเจ้าของบ้านที่ดี จะต้องดูแลบ้านของตนเองให้สะอาดไม่ปล่อยให้สิ่งสกปรกเข้ามาครอบงำ การรู้ว่าเรายืมร่างกายและเวลามาใช้ เป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เรารักษาจิตใจให้ผ่องใส รักษาความดีงามไว้ และละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกไป เมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างที่เรามีคือของที่ยืมมา เราก็จะไม่หวั่นไหวกับการสูญเสีย ไม่ทุกข์ทรมานกับการพลัดพราก เพราะรู้ว่าสิ่งใดก็ตามที่อยู่กับเราวันนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคืนไปในวันหนึ่ง จงตั้งใจฟังให้ดี อย่าปล่อยให้ความอยากได้ความโลภและความยึดมั่นครอบงำใจ เพราะมันจะนำมาซึ่งทุกข์ แต่จงใช้ความเข้าใจในธรรมนี้เป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิต ให้รู้จักใช้เวลาที่ยืมมาอย่างมีสติมีความสุขและมีคุณค่า จงใช้ชีวิตด้วยความรักความเมตตา ต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ให้กำลังใจแก่ผู้ที่ท้อแท้ และเป็นแสงสว่างนำทางแก่ผู้หลงทาง โยมทั้งหลาย จงจำไว้ว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการคืนสู่ธรรมชาติ สิ่งที่เรายืมมาก็จะถูกคืนไป แต่คุณค่าของการกระทำดีความเมตตา และความสงบใจที่เราสร้างไว้จะเป็นสมบัติที่แท้จริง สมบัติที่จะติดตัวไปในชาติหน้า จงอย่าประมาท ใช้เวลาทุกลมหายใจเข้าออกให้คุ้มค่า จงรู้จักพอใจในสิ่งที่มี และตั้งใจเดินบนหนทางแห่งความดี ขอให้ทุกท่านน้อมนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติ ให้จิตใจผ่องใส ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด และดำเนินชีวิตด้วยความสงบและสันติ โอโยมทั้งหลายขอจงเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขด้วยเทอญ